สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์โนเวย์กับตี๋น้อยสายฟอนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วถ้ามีโฆษณาก็อย่าเลื่อนผ่านกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ลมแฮงนะคะ ตี๋มายด์ก็สิฟ้าวซื้อของก็สิกลับบ้านเด้อพี่น้อง ว่าสิแวะถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งหลายๆ ก็คงสิบ่ได้ดอก เพราะว่าสิมีคนมาหาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ สงสัยจะเป็นหมู่นี่แหละนะคะ ตี๋มายด์ก็สิกลับบ้านนะคะทุกคน เพราะไปเฮ็ดอันต้อนรับเขาเจ้านะคะทุกคน ก็เลยบอกหมู่ว่าเดี๋ยวจะมาซื้อของสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าของมันลดราคาหลายนะคะพี่น้องนะคะ ของมันลดราคา ตี๋มายด์ก็เอาสัก 8 นาทีเนาะ ตรงนี้เนาะ ในเมืองน้อยๆ เฮานี่แหละพี่น้อง เมืองบ่ใหญ่ดอกจ้ะ ไปข้าม อากาศดีแฮงหลาย อันนี้สิเป็นน้ำจืดเด้อพี่น้องเด้อ ในห้องในห้างก็บ่ได้เข้าไปดอกนะคะ มาซื้อข้าวไปอีกถุงหนึ่งพี่น้องนะคะ ข้อยก็ถ่ายแต่คลิปวิวสวยๆ ให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาค่อยเจอกันในไลฟ์สดพี่น้องนะคะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้าส่งข้อความมาว่าสิมาหาหั้นนะ เออ ข้อยก็เลยจักจั่งใดดอกเนาะ ตามล่าหาผักกูดก็ตามล่าหาผักกูดได้ค่อยก็ได้พี่น้องเอ๋ยนะคะ ก็เห็นอะไรเป็นผักกูดไปหมดเลยนะ นะคะ ดูสินะคะ อันนี้มันจะเป็นน้ำจืดนะทุกคน เบิ่งเจ้าเบิ่งเขาพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ งาม อากาศดีหลายนะคะ จำได้บ่ที่เฮามากันนั่นแหละพี่น้องนะ ไป ข้อยสิพาหมู่เจ้าย่างจักหน่อยหนึ่ง ย่างไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งนี่แหละ เฮาไป เอ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง คลิปนี้ก็ 8 นาทีเด้อ ข้อยซื้อกับข้าวกับน้ำมา คงสิบ่มีผู้ใดมาลักของข้อยดอกเนาะ เขาไปบ้างมันมอเตอร์ไซค์น่ะ ในเมืองนี่ไว้ใจบ่ได้นะคะ คนดีก็มี คนอันนั้นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไง นี่แหละ โอ้ ลมพัดแฮงแฮง ข้อยมาถ่ายยามใดลมพัดแฮงยามนั้น ปวดขาเด้อพี่น้อง บ่แม่นดอก มื้อวานแล้วข้อยก็ขึ้นไปย่างโน่น โอ้ อากาศดีแท้เด้อพี่น้องเฮา พี่น้องป้องปายทั้งหลาย อันนี้ก็คล้ายๆเป็นสวนสาธารณะนั่นแหละทุกคนนะคะ ที่เขามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ อากาศมันก็ดีเวอร์เนาะนะคะ แต่ตี๋มายคงจะเดินไปไม่ไกลนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนะคะ โอ้ ที่จริงนะเนี่ยหมาก็มาขี้ใส่ ที่จริงเขาให้เก็บกวาดนะเนี่ย คนมักง่ายก็มีนั้นเป็นแบบนี้แหละทุกคน เบิ่งนะคะ มีแต่ขี้หมา <laughs> นี่แหละทุกคนนะ นี่แหละมันจะอยู่ใกล้ๆเขานี่แหละพี่น้อง เจ้าเบิ่ง อากาศดีหลาย บ้านเมืองเขาเจ้าก็สะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์แฮงนะคะ ผู้ใดมาอยู่ก็ถือว่าโชคดีพี่น้องนะคะ เฮาว่างงานกับอนาคตข้างหน้าก็บ่แน่บ่นอนพี่น้อง ไผบูลลี่เฮา ไผเหยียดหยาม ดูถูกเหยียดหยามเฮาก็ซ่างมัน มันต้องมีวันของเฮาพี่น้องนะคะ วันพระเขาเรียกว่าไม่ได้มีหนเดียว พระอาทิตย์ขึ้นลงทุกวันนะคะ ฉะนั้นคนเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันเช่นกันนะคะทุกคน โอ้ย ผู้บ่าวเด็กน้อยนักเรียนกันเลย เด็กเขาเจ้าก็สิปิดเทอมกัน บางคนก็ปิดเทอมแล้วนะ บางโรงเรียนนะคะ บางโรงเรียนก็ยังไม่ปิดนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นห้างนะคะ เป็นห้าง อันนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ นี่แหละ โอ้ อากาศดีหลาย อากาศดีแฮงเด้อพี่น้อง ข่อยซังอย่างเดียว ข่อยซังอย่างเดียวคือหยังบ่ ขี้หมา จั่งใดเฮาก็เจอกันในไลฟ์สดเนาะ ก็พุ้นล่ะ ประมาณน่าจะบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นล่ะเด้อพี่น้อง ประมาณ 2-3 ทุ่มบ้านเฮาพุ้นล่ะ เดี๋ยวเฮาจะพาไปเกาะสาวโสดพี่น้อง ไปนั่งกินขนมจีนนำกัน กับบรรยากาศงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ รับชมรับฟังกันนะคะ โอ้ ลมพัดแฮง ลมพัดวีวีนะคะ อ้าว ตี๋มายก็จะกลับบ้านกลับช่องนะคะทุกคน ของมันลดราคาพวกกุ้งนะคะ แต่แล้วก็รู้สึกว่าของเนี่ยเขาเจ้าลงหลายมากในแต่ละห้างนะคะทุกคน เพราะว่าหยัง จั่งใดคนประเทศนอร์เวย์ฝรั่งเนี่ยมันมากักตุนของอยู่แล้ว มันเร็วนะ เร็วกว่าคนไทยซะอีก นะคะ เราก็ไม่รู้นะมันเกิดอีหยังขึ้นดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าจะซ้อมส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้กับประเทศนอร์เวย์บางทีนะคะ ประเทศเฮานี่ก็ต้องระวัง เพราะว่าหยัง เพราะว่าไปซอยเนี่ย บ่อยากจะเว้าพี่น้องอะ อันใดจะเกิดมันก็ต้องเกิด ก็โตไผโตมันล่ะพี่น้อง ข้อยกับตี๋น้อยก็จะไปหาที่หลบแล้ว มันคงสิบ่เลวร้ายถึงขนาดนั้นดอกมั้ง ข้อยก็คิดว่าเนาะ เพราะว่าแต่หลาย 40 ปีมาก่อน 50 ปีมาก่อนนะพี่น้อง มันก็เคยมีสงครามมาอยู่แหละ นะคะ มันก็เคยมีสงครามมาอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะมาในแบบรูปแบบไหนเด้อ เนาะ เฮาก็อย่าเพิ่งคิดไกลนะคะ มันก็บ่แน่ดอก เรื่องร้ายๆ อาจจะกลายเป็นเรื่องดีก็ได้นะคะ อย่าพากันไปคิดไกลนะคะทุกคน แล้วก็ของก็แพงขึ้นนะคะ บางทีบางครอบครัวก็ซื้อกับข้าวกับน้ำบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง สงสารคนที่ครอบครัวใหญ่น่ะ เขาเจ้ามีลูกหลายๆ อย่างเงี้ย เป็นประเทศที่ร่ำรวยก็จริงนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกนะคะ เขาก็อาจจะมีอะไรที่จะช่วยเหลือประชากรเขาอยู่ก็ได้นะคะ อันนั้นเราก็ไม่รู้ เพราะว่าอนาคตมันยังมาไม่ถึง เราก็อย่าเพิ่งไปพูดอะไรเยอะแยะนะคะทุกคนเนาะ ไป เฮาก็สิกลับบ้านกลับซองเฮาบัดนี้ ก็เอาบรรยากาศดีๆ มาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง ไป ข้อยเบิดอารมณ์เลย เพราะว่าอันหมามาขี้ใส่ก็บ่พากันเก็บเด้ ตามจริงเขาให้เก็บนะคะทุกคน เขาให้เก็บ อากาศดีหลายพี่น้องพุ้นน่ะ เด็กน้อยนะคะ แต่โรงเรียนอนุบาลนี่จะปิดช้ากว่าเพื่อนนะ เพราะว่าบางครอบครัวก็ยังทำงาน ยังไม่ได้มีเฟเรียเนาะ แต่ตี๋น้อยเนี่ย 21 ก็จะปิดแล้วว่าซั่นนะคะ โอเคพี่น้องนะคะ จั่งใดตี๋มายก็สิขอลงคลิปก่อน ก็ขอให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อ มีเงินมีทองใช้บ่ขาดมือ เจอแต่สิ่งดีๆ อย่าได้มีความทุกข์ตลอดปีและตลอดไป เจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ รักๆ ค่ะ